สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับสวนบอนสีสาธิดาการ์เด้นอีกแล้วนะครับ
ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ช่วงนี้ปลายปีก็ขออยู่ที่สวนก่อนเด้อ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวต้นเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปสวนของคนอื่นให้ชมกันเนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
ครับ
<laughs> โอเค วันนี้พาชมอะไรดี
วันนี้ก็จะพาชมไม้ยอดฮิตนะครับ ยอดฮิตตลอดกาลนะครับ หรือว่าใครเข้าวงการบอนสีแรกๆ ก็จะเข้าจากไม้ตัวนี้ครับ
ชายชลนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมไปอัปเดตต้นแม่พันธุ์ของเราว่าฟอร์มตอนนี้เขาโตเขาสวยประมาณไหนแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ก็จะพาชมแค่ชายชลนะคะใน EP นี้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่เลยนี่เลยชายชลนะคะ
ครับผม
สวยไหมคะคุณผู้ชม
ชุดนี้ก็จะเป็นตู้นี้ก็จะเป็นตู้แม่พันธุ์เลยนะครับ พูดง่ายๆคือเป็นตู้แม่พันธุ์ของเรานะครับ เราก็จะมีแผนที่ขยายไปที่นานะครับ เราก็จะตั้งแม่เพิ่มนะครับ
ก็คือตู้ตอนนี้แออัดแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีเวลาขนย้าย
ใช่ครับ
ไปที่นา เพราะว่าตู้ยังทำไม่เสร็จเนาะ
ครับ
เพราะว่าก็จะไม่ได้ย้ายตู้ไปนะคะ จะเอาแค่ต้นไม้ไปนะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะยกให้ชมเนาะ อาจจะยกไม่ครบทุกต้นนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
เอาแต่ฟอร์มสวยๆแล้วกันเนาะ
ครับผม
ต้นแรกเลยสวยมาก
น่าจะเป็นต้นแรกตอนนี้ซื้อมากี่ใบนะ2ใบหรือเปล่าตอนนั้น
ช่วงเป็นกระแสนะคะ
พันเท่าไหร่1,500นะ
1,500นะคะ
2ใบน่าจะ1,500ตอนนั้นนะครับ
ต้นนี้มาจากสวนพี่ทรนะคะ
ใช่ครับ
สวนบอนสีบ้านว่าเอ็นนะคะ
ครับผม
คือตอนนั้นเราก็อยากมีกับเขาเนาะ
ใช่ครับ
คือฮิตยอดฮิตจริงๆเนาะช่วงนั้นอะไรก็ชายชลอะไรก็ชายชล
ครับผม
เอ๊ะไม่มีไม่ได้แล้วแหละ ก็เลยซื้อ ตอนนั้นก็ช่วงที่ราคาสูงอยู่นะคะ
ใช่ครับ ราคาสูงมากนะครับ2 ใบ2ใบเล็ก
ได้มา รอดแหล่ รอดแหล่ไม่รอดแหล่นะคะ ตอนนั้นคืออบน้องไว้ในกล่องโฟมเนาะตอนนั้นเรายังไม่มีตู้นะคะ
ๆครับ
เอากล่องโฟมที่อัดน้ำแข็งแช่ความเย็นได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยอบไปแล้วกลับบ้านอาทิตย์หนึ่งกลับไปนะคะ <laughs> น้องแบบทิ้งใบโอ้ยคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะคะ แต่เขาก็รอดมาได้สวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นความภูมิใจเนาะ
ครับ
ที่สามารถเลี้ยงไม้ได้โต
น่าจะปีหนึ่งพอดีเนาะ
ใช่เลย
ที่เราซื้อมานะครับ
ประมาณ1ปีนะคะ
ใช่ครับ
มาที่ต้นนี้กันเลยค่ะ
ครับ
ต้นนี้ก็ ได้มาจากพี่กุ้งนะคะ
ได้มาจากสวนพี่กุ้งสวนไม้เทพนะครับ
สวนไม้เทพนะคะที่เราเคยไปถ่ายโปรโมทให้นะคะพี่กุ้งก็มอบ
ใช่ครับ ครับผม
ให้มาเลี้ยงนะคะตอนนั้นก็
ใช่เลยครับ
ฟอร์มที่ให้มาก็จะถ้าขายช่วงนั้นประมาณ
ประมาณ
3-4 พันได้
ใช่ครับ
นะคะ ก็เป็นต้นจอมแล้วนะคะ
ครับผม
ผ่าหัวไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคงจะถึงรอบที่ต้องผ่าอีกครั้งแล้วแหละ
ดูขนาด
แอบส่อง <laughs> แอบส่อง
ก้านเขาเริ่มแบะออกนะครับเพราะว่าแปลว่าเนี่ยหัวเริ่ม
ค่ะ
น่าจะใหญ่มากแล้วนะครับ
ใช่ไหมใช้ทฤษฎีแบบนี้ใช่ไหมในการดู
ใช่ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผ่านาน
ก็เดี๋ยวต้องจับมาลื้อหัวดูหลายๆต้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าครบรอบ ที่ผ่าไปแล้ว
ครับ
น่าจะประมาณ6เดือนเนาะ
ครับ
แล้วก็มันจะมีที่เราเก็บมาตั้งแม่ต้นอื่นก็น่าจะ สามารถผ่าได้แล้วเหมือนกันเนาะเดี๋ยว
ใช่เลยครับ
ต้องเอามาลื้อหัวดูนะคะ
ครับ
มาต่อต้นนี้เลยนะคะ
ครับผม
อีกหนึ่งต้นที่ได้มาจากสวนบอนสีบ้านว่าเอนนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ก็จะมีหนึ่งต้นที่เราซื้อหนึ่งต้นที่พี่ธรมอบให้เป็นของขวัญ
ใช่ครับ
ปีใหม่เนาะเพราะว่าปีที่แล้วช่วงปลายปีเราก็ไปถ่ายคลิปโปรโมทนะคะพี่ธรก็
ปีใหม่ ครับ
มอบมาให้นะคะ เลี้ยงนะคะ ก็จะป้ายสวยๆเลยแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับป้ายลึกๆนะครับ
แม่พันธุ์นะคะ
ป้ายลึกๆแบบนี้
จะเรียกว่าเป็นดงชายชลก็ได้เนาะที่สวนของพี่ธรนะคะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวได้ลงไปปาจีน เดี๋ยวไปอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ครับผม
มีแผนจะไปปาจีนน่าจะมกรานะคะ
มกรานะครับประมาณ20มกรา
ใช่ค่ะ ปีหน้าเลยนะคะก็มีแผนที่จะไปไหนนะ
ครับ ก็จะไปหาอาจารย์ปอนะครับ
อาจารย์ปอ รอติดตามรอชมกันเลยนะคะว่าไปกับใคร
ครับผม
เนาะ
ครับ
รู้สึกตื่นเต้นเนาะ <laughs> ตื่นเต้นอยู่นะคะ คุณผู้ชมคือจะได้ไป สวนอาจารย์ปอแล้วเนาะ
ครับ
รอติดตามนะคะ ต้นนี้น่าจะยังไม่เคยผ่า
ยังไม่ได้เคยผ่านะครับเราก็ผ่า
ใช่ไหม แค่2 ต้น
สวนไม้เทพกับของพี่ธรแค่2 ต้นนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าของพี่ธรมี 2ต้น
ในตู้นี้ ก็ผ่าแค่2ต้นนะครับ
ต้นหนึ่งเป็นจอมแล้ว อีกต้นหนึ่งยังไม่เคยผ่า
ใช่ครับ
น่าจะต้นนี้แหละที่ยังไม่เคยผ่าเนาะ
ใช่ครับ
มาต่อต้นนี้เลย
ใช่ครับ
ถ้าคุณผู้ชมจะตั้งแม่เนาะ ให้เลือกป้ายสวยๆแบบนี้นะคะป้ายลึกๆนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ ป้ายลึกๆแบบนี้นะครับ เพราะ เวลาผ่าเขาจะได้แบบไม่เป็นชายเขียวนะครับ
บางทีเราผ่าป้ายแบบนี้ยังได้ชายเขียวมานะคะ
ใช่ครับ มัน
ยังหลุดได้นะคะ
ครับ บอนป้ายก็ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับแต่ถ้า
ใช่ เราต้องลุ้น
ต้นไหนป้ายออกมาสวยๆก็จะสวยไปเลยนะครับ
นี่เลยดูหลอดใหม่นะคะน่าจะแดงแบบ
นี่หลอดไม้นะครับ
ไม่มีเขียวเลย
แดง แดงมีเขียวนิดนึง
มีไหม
มีนิดนึง
โอเค มีเขียวอยู่
ป้ายลึกๆนะครับ
พี่เดงก็ชื่นชอบชายชลเนาะ ก็เลยเก็บตั้งแม่เยอะๆนะคะ
ครับ
เผื่อวันหนึ่งกระแสกลับมาเนาะ เราจะได้รวยกับเขา
ใช่ครับ
อันนี้พูดเล่นนะคะ
ครับ
<laughs> ชื่นชอบนะคะ เลี้ยงด้วยความรักนะคะ ต่อที่2ต้นนี้เลย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม
ถ้าให้ผมมองนะครับสองต้นนี้ก็ ก็ป้ายลึกดีนะครับสำหรับเหมาะสำหรับตั้งแม่นะครับ
ต้นนี้ป้ายน้อยกว่าต้นนี้
ใช่ครับตัวนี้ก็จะป้ายลึกกว่านะครับ
ถ้า มองดูแล้วนะคะ
ครับ ถ้าต้นไหนป้ายลึกๆเราไปตั้งแม่เนี่ยโอกาสที่เราผ่าออกมาเนี่ยเขาจะไม่หลุดป้ายนะครับเขาก็จะป้ายนะครับแล้วเขาจะไม่เป็นค่อยเป็นชายเขียวนะครับ
ไม่ค่อยหลุดนะคะแต่ก็ยัง
ใช่ครับ
หลุดได้อยู่นะคะ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่าต้นแม่ป้ายสวย
ครับ
ก็ยังได้แบบเขียว เขียวแบบไม่ป้ายเลยก็มีนะคะ
ใช่ครับ
ก็ มันจะมีแบบ ป้ายเยอะๆก็มีนะคะ แบบเขียวหน่อยๆก็มีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวยกให้ชมนะคะ อย่างต้นนี้เนาะ
ต้นนี้ก็จะป้ายลึกนะครับ
ป้ายดีป้ายสวยนะคะ
ใช่ครับป้ายลึก
แบบนี้เลย อย่างใบนี้เนาะ เขียวติดนิดเดียวเองนะคะ
ใช่ครับเขียวนิดเดียว
ใบนี้ก็เหมือนกัน แต่ดูฟอร์มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าวัสดุปลูกก็เริ่มเหลือแค่ครึ่งกระถางแล้วนะคะ ตอนนี้ยุบไปแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
อย่างใบนี้ก็ แดงเกือบทั้งใบเลย ติดเขียวมานิดนึงตรงนี้นะคะ
ครับ
นี่ก็เหมือนกัน ส่วนใบนี้ก็ฮาร์ปครึ่งใบเลยนะคะ
ครับผม
ต้นนี้ถือว่าป้ายสวยเลยนะคะ
ใช่ครับป้ายสวยนะครับ
แต่ละใบนี่คือแบบ
ป้ายลึก ป้ายลงก้าน
เขียวติดไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
แดงลงก้านเนี่ยนะครับ
หลอดใหม่ก็กำลังมาเป็นยังไง
ใช่ครับ
มีเขียวอยู่ไหม
ก็น่าจะเป็นเขียวอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะแดงนะครับก็น่าจะเป็นแบบฮาฟๆนะครับ
ค่ะ แดงๆแบบนี้ก็เก็บตั้งแม่เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อีกหนึ่งต้นที่แบบว่าแดงแดงดีมากนะคะ
ใช่ครับผม
ถ้าแดงเยอะๆจนไม่มีเขียวเขาก็จะเรียกว่าสิริพรเนาะเขาก็จะมีโอกาสแผลงได้เนาะแต่เราผ่ามายังไม่เคยเจอ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ต้องลองผ่าต้นที่แดงๆแบบนี้ดูเนาะ
แต่สิริพรเราก็ผ่าไปแล้วเนาะ
เผื่อจะได้สิริพร งอกยังงอกยังคุณผู้ชม
งอกแล้วนะครับ
รอติดตามอยู่นะคะ
แต่มันก็จะโตช้าหน่อยนะครับ
เขาไม่มีเขียวติดเนาะ
ใช่ครับ
ต้นนี้ก็ถือว่าแดงดี ป้ายสวยเลย
ครับผม
ติดเขียวมาไม่เยอะ
ใช่เลยครับ
หลอดใหม่กำลังมา ฟอร์มก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกเนี่ย ยุบนะคะ
ใช่ครับผม
คือบางทีไม้เยอะก็ไม่ใช่จะดีนะคะคุณผู้ชม
ดูแลไม่ไหว
<laughs> ไม้กระจัดกระจายอยู่คนละที่นะคะ ก็เลยดูแลไม่ทั่วถึงเหมือน
ใช่ครับ
EP ก่อนที่เราพาชม
ใช่ครับ ดูแลไม่ค่อยถึง
ต้นอะไรนะ ตะเคียนทองกับวาสุกีเนาะ
วาสุกี ใช่ครับ
ที่โดนขังอยู่ในกระถางสีจนวัสดุปลูกคือไปหมดแล้วนะคะ
กับตะเคียนทอง ใช่ครับยุ่ยหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ สองต้นนี้ก็ได้มาจากเพื่อนบ้าน
ใช่ครับ
มาขายให้ต้นละ300แต่ป้ายสวยมากเลยเนาะ
ครับผม ครับ
เป็นต้นจอม
ป้ายสวยนะครับ
ผ่าหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ลูกๆก็น่าจะงอกกันแล้วแหละเนาะ เพราะว่า
ใช่ครับ
งอกอย่าง
งอกแล้วนะครับ
ผ่านานแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ป้ายสวยเลย แต่ก่อนถือว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่เนาะชายชลเนาะ
ครับผม
เราก็ยังเคยทัน3ต้น เอ้ยไม่ใช่3ต้นนะคะ 3ใบ นิดๆป้ายหน่อยๆเนาะ 1,500 เนาะตอนนั้นเราซื้อมาอยากมีเหมือนคนอื่นเนาะ
ครับ
ใครยังไม่มีก็ตามเก็บได้นะคะช่วงนี้ราคาน่ารักนะคะส่วนเราก็
ครับผม
มีมาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะคือ โตไม่ทันนะคะ
ครับ
ต้นสุดท้ายของ EP นะคะนี่เลยบางต้นเขาก็ยังอยู่ในกระถาง6ซึ่งเราน่าจะอัพขึ้นเป็นกระถางไซส์ใหญ่กว่านี้ได้แล้ว
ครับผม ใช่ครับ ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนกระถางเลย
คือชายชลหรือว่าไม้ชนิดอื่นนะคะถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วเหมือนน้องก็จะโตตามกระถางเนาะ
ครับ
ยิ่งต้นโตไวเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บตั้งแม่เพิ่มอีกสัก1ตู้
ครับ
ตู้นี้มันก็จะมีทั้งที่เป็นกระถาง10กระถาง6 กระถาง8รวมๆกันอยู่ถ้าเกิดว่าขึ้นกระถาง10มันก็ใส่ไม่พอแล้วแหละเนาะตู้น่าจะแบบเบียดกันมากนะคะ
ครับ ครับผม
โอเคค่ะพาชมต้นแม่พันธุ์เท่านี้ก่อนเนาะ EP นี้นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมท่านไหนชื่นชอบ ชายชลก็ เก็บมาตั้งแม่เพิ่มเยอะๆเหมือนพีทนะคะ
ครับผม
เป็นความสุขเนาะที่ได้เลี้ยงเนาะยิ่งเห็นเขาเติบโตมาแบบนี้นะคะยิ่งมีความสุขนะคะ ชายชลไม้ยอดฮิต ใครยังไม่มีก็เก็บสะสมได้นะคะช่วงนี้ราคาน่ารักมากนะคะ
ครับ
EP นี้พาชมต้นแม่พันธุ์ชายชลนะคะฝากไว้เท่านี้กันก่อนนะคะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าก็ยังอยู่ที่สวนสาธิดาการ์เด้นนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะว่าจะไปชมอะไร เดี๋ยวก็รอติดตามเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่อง Ratwara Channel สวนสาธิดาการ์เด้นนะคะเจอกันใหม่ใน
ครับผม
EP ต่อไปค่ะขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ